ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى فإن التقوى زاد المؤمنين ท่านพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะผู้ศรัทธาทั้งหลาย ขอย้ำเตือนแก่ตัวของผมเองและท่านทั้งหลายให้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะว่าการยำเกรงต่อพระองค์นั้นเป็นเสบียงที่ดีที่สุด ที่เราจะนำกลับไปหาพระองค์ในวันกิยามัต ท่านพี่น้องที่เคารพ คนเรานั้น ด้วยสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สร้างมานั้น ชอบ ที่จะให้คนชมเชย ชอบที่จะให้คนรัก ให้คนกล่าวขานถึง ในสิ่งที่ตนเองได้กระทำไป ไม่ต้องการที่จะให้คนเรา โดนประนามให้ตัวเขาเองโดนประนามโดนว่าโดนด่า นั่นเป็นหลักเป็นลักษณะของคนทั่วๆไป ที่เราชอบการชมเชยชอบการสรรเสริญเยินยอชอบความรักจากคนอื่น ท่านพี่น้องครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้รับความรัก จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะมีความภูมิใจ และเราจะดีใจมากขนาดไหน แค่คนธรรมดาให้ความรักให้การสรรเสริญเยินยอต่อเราเราก็ยังภูมิใจแล้วก็ดีใจ แน่นอนเหลือเกินถ้าหากว่าเราได้รับความรักได้รับความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราคงจะภูมิใจและก็มั่นใจที่สิ่งที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ให้เราอย่างแน่นอน ทีนี้ทำอย่างไรที่จะให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเรา มันก็มีเงื่อนไข มีหลักเกณฑ์ของมัน ในการที่เราจะกระทำแล้วก็ต้องใช้ความอุตสาหะใช้ความพยายามอย่างมาก ซึ่งที่จะให้ได้มาซึ่งความรักจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องลองมาดูหะดีษกุดซี ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะบอกว่า มันอาดาลีวะลียันฟะกอดอาซันตุฮูบิลฮัด วะมาตะกรบะอิลัยยะอับดี อะฮับบุอิลัยยะอะฮับบะอิลัยยะมิมมัฟตรัตตุฮู วะมายะซาลุอับดียะตะกรบุอิลัยยะ บินนาวาฟิลฮัตตาอุฮิบบะฮู ฟะอิซาอะฮบับตุฮูกุนตุ ซัมอะฮุลลซียัสมะอุบิฮิ วะบัศรฮุลลซียุบซิรุบิฮิ วะยะดะฮุลลตียับติชุบิฮา วะริจละฮุลลตียัมชีบิฮา วะอิซาซะอะลานีละอุอติยันนะวะอิซาสตะอาซานีละอุอีซันนะ ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ใครก็ตามที่ทำร้ายคนที่อัลลอฮ์รัก คนที่ใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกว่าพระองค์ได้ประกาศการ ทำสงครามกับเขาต่อสู้กับคนเหล่านั้นเลย และไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์ จะทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นที่รักยิ่งสำหรับพระองค์มากไปกว่าสิ่งที่เป็นฟัรดู ที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้ เช่นการละหมาดการถือศีลอดการบริจาคซะกาตการทำฮัจญ์ ที่เป็นฟัรดูที่อัลลอฮ์กำหนดมาให้เราเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยที่เราทำแล้วอัลลอฮ์รักแล้วก็ชอบ ที่จะให้เราทำฟัรดูแต่เมื่อทำฟัรดูแล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่า บ่าวของพระองค์นั้นจะยังคงทำสิ่งที่เป็นสุนัตอยู่ทำทำทำเรียกว่าทำจนกระทั่งอัลลอฮ์รัก และเมื่ออัลลอฮ์รักแล้วท่านพี่น้องอะไรเกิดขึ้นครับ อัลลอฮ์บอกว่าเมื่อพระองค์รักเขาแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะปกป้อง คุ้มครอง สายตาที่เขามอง หูที่เขาฟัง มือที่เขาไปทำงานเท้าที่เดินไป และเมื่อเขาขออะไรจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะให้อย่างแน่นอน และขอคุ้มครองต่อพระองค์พระองค์ก็จะให้ เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพ ถ้าหากว่าใครสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ ก็เรียกว่าอวัยวะที่เป็นอันตรายที่จะนำอันตรายมาสู่ตัวเราในร่างกายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหูตา หรือว่า มือเท้าที่เป็นส่วนที่ทำอันตราย จะทำให้เราลงนรกหรือได้เข้าสวรรค์ได้มากเลย แต่ได้รับการคุ้มครองจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องมีเงื่อนไขของมันนะครับ เราต้องทำสิ่งที่เป็นฟัรดูเนี่ยให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นละหมาด5เวลา หรือเป็นการบริจาคซะกาตการถือศีลอดการทำฮัจญ์ ทำให้ครบทุกอย่างแล้วต่อจากนั้นก็ทำสิ่งที่เป็นสุนัต สิ่งที่เป็นฟัรดูเนี่ยอัลลอฮ์บังคับ ให้เราทำเราต้องทำเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่เป็นสุนัตที่มันได้ผลมากเพราะอะไรว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นอาสาที่เราอาสาทำที่เป็นแบบอย่างของท่านนบีเราก็ทำแสดงว่าเราเนี่ยมีความจริงใจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยากได้ภาคผลตอบแทนจากพระองค์เราก็ทำสิ่งที่เป็นสุนัต แต่คนที่ทำเฉพาะฟัดดูอย่างเดียวนั่นก็แสดงว่าขอให้ผ่านไปก่อนแล้วกันให้พ้นหน้าที่ของเราไป ก็ได้ผลตอบแทนจากอัลลอฮ์เหมือนกันแต่มันจะต่างกับคนที่ทำสุนัตด้วยที่อัลลอฮ์บอกว่าถ้าทำจนกระทั่งมั่นใจแล้วเนี่ยก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยเวลาจะไปมองอะไรอัลลอฮ์ก็คุ้มครองไว้ไม่ให้มองในสิ่งที่อะไรไม่ดีไม่ถูกต้อง ถ้าเป็นสมัยนี้ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็ติดโปรแกรมป้องกันไวรัสไว้เลย ว่าไวรัสตัวนี้ไม่ให้เข้ามาในคอมเรามาทำลายอะไรเราเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ป้องกันเราปากเรา หูเราตาเรามือเราเท้าเราทุกอย่างเนี่ย แต่เงื่อนไขก็ต้องหนักเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพเรื่องของสุนัตจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะละเลยไม่ได้เลยจะเอาแต่เพียงฟัดดูอย่างเดียวนั้น ได้ผลบุญนะครับถ้าเป็นสอบก็สอบผ่าน 50% สอบผ่านถามว่าผ่านไหมได้เลื่อนชั้นไม่ได้ แต่ถามว่าจะเลื่อนไปชั้นสูงๆไปหรือว่าจะได้ผลตอบแทนดีๆนั้นมันก็ต่างกับคนที่เขาได้เกรดดีๆกว่านั้นเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำให้มนุษย์ทุกคนสามารถจะปฏิบัติได้คือสิ่งที่เป็นฟัดดู ละหมาดวันกับคืนหนึ่ง5 เวลาถือศีลอดปีหนึ่งก็1 เดือนแล้วก็ออกซะกาตเมื่อครบตามพิกัดมีความสามารถจะไปทำฮัจญ์ก็ไปทำฮัจญ์แต่นอกเหนือจากนั้นที่เป็นสุนัตอีกมากมาย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนที่ต้องการความดีที่มากกว่านั้นก็ให้ได้กระทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการละหมาดที่ถือว่าเป็นอิบาดะห์ที่สำคัญเลยเป็นหัวใจหลักของเราทุกคนเลยนะครับ แล้วพอไปวันกิยามัตเนี่ยเวลาสอบสวนก็สอบสวนเรื่องละหมาดก่อนเพื่อนเลย สอบสวนว่าละหมาดครบถ้วนสมบูรณ์ไหมถ้าละหมาดครบถ้วนสมบูรณ์ก็อัลฮัมดุลิลละห์ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ให้ไปดูว่ามีสุนัตไหมที่เราทำเนี่ยและสุนัตที่ศาสนาได้กำหนดไว้ให้ในเรื่องของการละหมาดนี่ก็มีมากมายที่เป็นสุนัต ที่เรียกว่าที่เกี่ยวกับเวลาเนี่ย ที่เรียกว่ารอวาติบ12 รอกอะห์ท่านนบีบอกว่าใครรักษาไว้นะครับโดยไม่ใช่ฟัดดูเนี่ยอัลลอฮ์จะสร้างบ้านบานาอัลลอฮุละฮูบัยตันฟิลญันนะห์จะสร้างบ้านให้เขาหลังหนึ่งในสวรรค์นั่นก็คือ2 รอกอะห์ก่อนละหมาดซุบ4 รอกอะห์ก่อนละหมาดบ่าย2 รอกอะห์ก่อนละหมาดบ่าย2 รอกอะห์หลังละหมาดมักริบแล้วก็2 รอกอะห์ หลังละหมาดอิชา นี่เป็นสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ให้เราได้ปฏิบัตินอกเหนือจากนั้นก็ยังมีละหมาดดุฮา ละหมาดกิยามุลเลนหรือละหมาดตะฮัจญุดนี่ศาสนาก็ส่งเสริมแล้วก็เรียกร้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอายุฮันนาสอัฟชุสสลามวะอัตอิมุตตอามวะซิลุลอารฮามวะซัลลูบิลไลลิวันนาซุนิยามตัดคุลุลญันนะตะบิสลาม ท่านนบีบอกว่าท่านพี่น้องทั้งหลายเมื่อพบปะเจอกันแล้วให้ทักทายกันด้วยการให้สลาม และให้เลี้ยงอาหารเมื่อมีความสามารถจะเลี้ยงอาหารแก่คนยากคนจนก็ให้เลี้ยงอาหารและให้เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างญาติพี่น้องอย่าได้ตัดญาติขาดมิตรแล้วก็ให้ละหมาดในเวลาที่ผู้คนเขานอนหลับกันนั่นก็คือละหมาดตะฮัจญุดละหมาดกิยามุลเลนเวลาที่คนเขาหลับกันเราก็ตื่นขึ้นมาละหมาดทำอย่างนี้ท่านนบีบอกว่าท่านทั้งหลายจะเข้าสวรรค์อย่างปลอดภัยตัดคุลุลญันนะห์อย่างบิสลามด้วยความปลอดภัยเพราะนั้นเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์นั่นก็คือการละหมาดถามว่าละหมาดกิยามุลเลนเป็นฟัรดูหรือสุนัตเป็นสุนัต เพราะนั้นท่านพี่น้องเมื่อเราทำในสิ่งที่เป็นสุนัตแล้วเนี่ยก็จะทำให้ภาคผลของเราเพิ่มขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งละหมาดวิเตร ถึงแม้ว่าจะเป็นรอกาตเดียวก็ตาม ให้เราทำเรารู้ว่าจะไม่ตื่นขึ้นมาละหมาดหลังละหมาดอิชาก็ละหมาดได้เลย ละหมาดวิเตร1 รอกาต3 รอกาตก็แล้วแต่ความสามารถที่เป็นจำนวนขี้นะครับแล้วก็ละหมาดขึ้นไปเนี่ยที่เป็นอิบาดะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ใช้ให้เรานั่นเป็นเรื่องของการละหมาดนะครับแล้วเวลาสอบสวนในวันกิยามะฮ์ก็จะสอบสวนในแนวเดียวกันดูเรื่องละหมาดก็ดูเรื่องอื่นที่เป็นฟัดดูถ้าครบถ้วนก็อัลฮัมดุลิลละห์ถ้าบกพร่องไปไม่มีความถูกต้องไม่มีความ ละเอียดในเรื่องการทำอิบาดะห์เนี่ยก็จะเอาส่วนที่เป็นสุนัตเนี่ยมาทดแทนมาใช้ให้สมบูรณ์ในเรื่องการทำอิบาดะห์นั้น ท่านพี่น้องครับ ขณะนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ใน เดือนมุฮัรรอมนะครับ เป็น วันที่7ของเดือนมุฮัรรอมพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่8และวันอาทิตย์ก็วันที่9วันจันทร์ก็เป็นวันที่10เดือนมุฮัรรอมนะครับท่านพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ส่งเสริมให้เราถือศีลอดให้มากเท่าที่เราสามารถจะกระทำได้ เพราะว่าการถือศีลอดนะครับท่านพี่น้องเป็นอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาระหว่างเรากับอัลลอฮ์โดยตรงเลยไม่มีใครมาเกี่ยวข้อง เราถือศีลอดอัลลอฮ์นั่นแหละที่รู้ว่าเราถือศีลอดเรางดจากการกินการดื่มเนี่ยคนอื่นอาจจะไม่รู้แต่ระหว่างเรากับอัลลอฮ์อัลลอฮ์รู้เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่าอัศซอมุลีวะอานะอัจซีบิฮิการถือศีลอดเนี่ยเพื่อพระองค์อย่างแท้จริงและพระองค์จะตอบแทนให้เรียกว่าไม่มีขอบเขตจำกัดในการทำอิบาดะห์อันนี้ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าในเรื่องต่างๆเนี่ยจะมีการถือศีลอดเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ไม่ว่าจะเป็นค่าไถ่บาปเรื่องต่างนานาหรือแม้กระทั่งเวลาไปทำฮัจญ์แล้วก็ไม่มี ตังที่จะไปเชือด ฮัจญ์ที่จะในทำฮัจญีตะมัตตัวหรือฮัจญีกิรอนนะครับก็ให้ถือศีลอดได้3วันในตอนทำฮัจญ์แล้วกลับมาบ้านอีก7วันก็เป็น10วัน การถือศีลอดก็จึงมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเราท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงเรียกร้องจึงเชิญชวนให้เราได้ถือศีลอดและท่านพี่น้องที่เคารพเราเนี่ยอยู่ในยุคที่เรียกว่าอายุของคนเรานั้นสั้น 70-80 ปีก็ต้องตายจากไปแล้วแต่อัลลอฮ์ก็ไม่ได้มองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ให้โอกาสว่าเมื่ออายุน้อยกลัวว่าการทำอิบาดะห์ของพวกเรานี่จะได้น้อยอัลลอฮ์ก็แบบปูนบำเหน็จให้ มีวันที่สำคัญสำคัญที่ทำอิบาดะห์แล้วจะได้ผลบุญเพิ่มขึ้นเช่นวันอาราฟะห์ก็ผ่านไปแล้วใครที่ถือศีลอดก็ลบล้างความผิด1ปีที่ผ่านมา1ปีที่จะมาถึงและตอนนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในเดือนมุฮัรรอมเดือนมุฮัรรอมท่านนบีก็ส่งเสริมให้ทำการถือศีลอดให้มากๆแล้วก็มีวันหนึ่งนะครับ วันอาชูรอวันอาชูรอก็วันที่10ของเดือนมุฮัรรอมเป็นวันที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ช่วยให้ท่านนบีมูซา รอดพ้นจากการตามล่าของฟาโรห์และไพร่พลของพวกเขาเหล่านั้น ที่ไปถึงทะเลแดง พวกบนูอิสราเอลก็บอกว่ามูซาจะพาเรามาตายหรือยังไง ข้างหน้าก็ทะเลข้างหลังนั่นก็เป็นทหารของฟาโรห์นี่ตามมาติดๆมองเห็นเลย แต่ท่านนบีมูซาก็มั่นใจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอินนามะอียร็อบบีซยะดีน ฉันเนี่ยยังมีพระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่จะนำทางให้กับฉันและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้มีบัญชาให้ท่านนบีมูซาได้ใช้ไม้เท้าของท่านนั้นฟาดลงไปที่ทะเลทะเลก็แยกออกทำให้ท่านนบีมูซาและพวกบนูอิสราเอลนั้นสามารถที่จะข้ามทะเลแดงไปได้อย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นตรงกับวันที่10ของเดือนมุฮัรรอม ท่านนบีมูซาก็ถือศีลอดท่านนบีมูซาก็ถือศีลอดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยเมื่อได้ทราบเช่นนั้นท่านก็ถือศีลอดเหมือนกันเพราะว่าอะไรอ่ะบรรดานบีนี่เหมือนพี่น้องกันทั้งหมดล่ะครับท่านพี่น้องไม่ว่าจะนบีท่านไหนก็ตามและบทบัญญัติที่อัลลอฮ์ได้กำหนดมาให้มาก็เหมือนกันให้เคารพพระองค์อัลลอฮ์องค์เดียวอย่าเอาสิ่งใดมาเป็นภาคีต่อพระองค์วะละกัดบะอัสนาฟีกุลลิอุมมะตินรอซูลันอันยะบุดุลลอฮะวะญิตานิบุตตอกูตอัลลอฮ์บอกว่าเราได้ส่งท่านรอซูลมาให้แต่ละประชาชาติเนี่ยให้มาประกาศว่าให้เคารพองค์อัลลอฮ์องค์เดียวอย่าได้เคารพ พระเจ้าจอมปลอมสิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอกูตเพราะฉะนั้นทุกนบีก็เหมือนกันหมดการกระทำอิบาดาห์นี่แต่ละยุคแต่ละสมัยอัลลอฮ์ก็กำหนดมาให้เฉพาะการในสมัยนั้นแต่พอมาถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ซึ่งเป็นนบีท่านสุดท้ายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จึงเรียกว่าเป็นศาสนา นบีท่านสุดท้ายไม่มีนบีที่จะมาอีกแล้วศาสนาอิสลามจึงเป็นศาสนาที่สมบูรณ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงถือศีลอดนะครับในวันที่10ของเดือนมุฮัรรอม และท่านก็ถือศีลอดเยอะด้วยในเดือนมุฮัรรอมเนี่ย ชารุลลอฮ์เดือนของอัลลอฮ์ที่เรียกว่ามุฮัรรอมเนี่ยท่านจะถือศีลอดเยอะนะครับแต่ถือศีลอดทั้งเดือนก็มีเดือนรอมฎอนเดือนมุฮัรรอมเดือนชาบานท่านนบีก็ถือศีลอดเยอะเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามีคนถามสุอิลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันเซามิ เยามุอาราฟานี่ว่า ลบล้างความดีถึงอะไรถึง1 ปีแล้วก็แต่ถ้าหากว่าถามถึงเดือนซิยามเยามุอาชูรอ ถือศีลอดวันที่10ของวันอาชูรอเนี่ยอินนีอะฮตะซิบอะลัลลอฮิอายุกัฟฟิรซันัลลตีกอบละฮู ท่านนบีบอกว่าหวังต่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จะลบล้างความผิดเล็กๆให้แก่เราเนี่ย1 ปีที่ผ่านมานะครับ ท่านพี่น้องครับความผิดของเราเนี่ยเยอะความผิดเล็กๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่เราต้องการการได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเมื่อมีจังหวะมีโอกาสใดก็ตามที่เราสามารถจะลบล้างความผิดของเราได้ก็อย่าได้ให้โอกาสอันนี้หลุดลอยจากเราไปเลยรีบฉวยโอกาสอันนี้เอาไว้เพื่อที่จะไปช่วยเราได้ในยามที่ไม่มีอะไรจะมาช่วยเราในวันกิยามัตตอนนี้เรายังช่วยได้เรายังงดยังอดอะไรต่อมีอะไรได้ได้ผลบุญได้แต่เมื่อไปวันกิยามัตแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่จะมาช่วยเราได้เพราะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงส่งเสริมให้เราได้ถือศีลอดแต่ เมื่อท่านนบีได้ถือศีลอดในวันที่10วันอาชูรอนะครับ บรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าเนี่ยพวกยะฮูดเขาก็ถือศีลอดในวันที่10วันอาชูรอด้วย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ต้องการที่จะเอาอิบาดะห์ที่ไปเหมือนกับใคร จะให้ต่างกับคนอื่นนั่นแหละให้เป็นศาสนาของเรานี่โดยเฉพาะเลยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ ศาสนาหนึ่งศาสนาใดที่มาเอาเป็นของเราโดยเฉพาะเลยท่านนบีก็จึงบอกว่า ถ้าปีหน้า ถ้ามีชีวิตอยู่ถึงปีหน้านะเขาจะบวชวันที่9ด้วยที่เรียกว่าตาซูอาเนี่ยวันที่9แล้วก็วันที่10ด้วย แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เรียกท่านนบีไปก่อนที่จะถึงปีหน้าเพราะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือศีลอดเฉพาะวันที่10อย่างเดียวแต่สั่งไว้ตกลงในเรื่องนี้มีทั้งหลักปฏิบัติของท่านนบีด้วย ท่านนบีปฏิบัติก็คือถือศีลอดในวันที่10แล้วก็มีคำสั่งท่านนบีด้วย ว่า บวชในวันที่9ก็มีทั้ง2วันนักวิชาการจึงบอกว่าการถือศีลอด ใน เดือนมุฮัรรอมเนี่ยที่จริงให้ถือเยอะอยู่แล้ว อันดับหนึ่งเลยนะครับเรียกว่าเกรด A ที่หนึ่งเลยก็บวช3วันเลย วันที่9ด้วย10ด้วย แล้วก็11ด้วย รองลงมาก็9กับ10อย่างที่ท่านนบีได้บอกวันที่9แล้วก็วันที่10แต่ถ้าไม่ได้ทั้ง9ทั้ง10ก็เอาวันที่10อย่างเดียวก็มี3อย่างด้วยกันให้เราเลือกทำ ในการทำอิบาดะห์อันนี้นะครับที่จะได้รับภาคผลตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำแบบอย่างให้แก่เราต้องการที่จะให้อุมมะห์ของท่านเนี่ยกลับไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้รับความดีที่ท่านได้มาเรียกร้องมาเชิญชวน ไม่ต้องการที่จะให้อุมมะห์ของท่านเนี่ย ต้องโดนทรมานโดนลงโทษอยากได้ความดีได้สวรรค์ทุกคนน่ะได้อยู่ใกล้ชิดกับท่านก็จึงไม่มีความดีใดๆที่ท่านนบีรู้และปฏิบัติท่านจะไม่บอกท่านบอกหมด แล้วก็ไม่มีข้อเสียหรือว่าข้อห้ามใดๆที่ท่านนบีได้รู้มาท่านจะไม่ห้ามปรามท่านห้ามปรามอุมมะห์ของท่านไว้หมด ไม่อยากนะครับไม่อยากที่จะเห็นอุมมะห์ของท่านเนี่ยโดนทรมานโดนลงโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่มีความปรารถนาดีต่อพวกเราอย่างนี้เราก็ต้องสนองตอบความปรารถนาดีของท่านนบีเนี่ยโดยการปฏิบัติตามคำสอนของท่านนบีอย่างในวันอาชูรอเราก็ทำการถือศีลอดเราไม่ทำอะไรที่มันเลอะเทอะที่ไม่ใช่แบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำไว้ที่เป็นสิ่งที่เป็นบิดอะห์เราก็ไม่ทำ ท่านนบีบอกว่าให้เราถือศีลอดเราก็ถือศีลอด เราจะเห็นได้ว่าหลายๆเหตุการณ์เนี่ยท่านนบีจะให้ถือศีลอดไม่ใช่บอกว่าต้องไปเฉลิมฉลองไปทำอย่างนั้นทำอาหารการกินอะไรกันมาอย่างมากมายเราก็เอาตามที่ท่านนบีบอกไว้ไม่ต้องไปเติมหรือไม่ต้องไปตัดทอนนั่นแหละคือดีที่สุดนะครับทำที่ท่านนบีบอกไว้และไอ้สิ่งที่เป็นสุนัตที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราไว้เนี่ย มันก็มากมาย เราเองก็ทำจะไม่หมดแล้วนะครับเช่นการถือศีลอดไม่ใช่ว่ามีวันอาชูรออย่างเดียวนะครับ วันอาราฟะห์ก็มีแล้วก็ วันจันทร์วันพฤหัส วันจันทร์วันพฤหัสนี่เป็นวันที่อะไรวันพฤหัสนี่เป็นวันที่การงานจะถูกนำไปทูลถวายแด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีก็บอกว่าอุฮิบบุอันตุรฟาอามาลีวะอานะซออิมเอากามากอลท่านนบีบอกว่าฉันชอบที่จะให้การงานของฉันเนี่ยถูกนำทูลถวายแด่อัลลอฮ์ในสภาพที่ฉันถือศีลอดอยู่ท่านก็ถือศีลอด นอกเหนือจากนั้น16วันของเดือนชาวาลแล้วก็3วันของแต่ละเดือน3วันของแต่ละเดือนวันที่13 14 15ที่เรียกว่าอายามุลบีดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ส่งเสริมให้เราถือศีลอดและท่านนบีบอกว่าถ้าใครถือศีลอดเดือนละ3วันเนี่ยจะได้ผลบุญเท่ากับการถือศีลอดตลอดทั้งปี เหตุผลก็เพราะว่าการทำความดีเนี่ย ถ้าทำครั้งหนึ่งมันก็ได้10เท่า ถ้าเราบวชวันหนึ่งก็ได้เท่ากับ10วันนะครับเพราะเดือนเราบวช3วันก็เท่ากับ30วันถ้าทุกเดือนเราบวช3วันทุกเดือนตลอดชีวิตเราก็ได้ผลบุญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดทั้งปีไปเลยที่ท่านนบีก็บอกเอาไว้ต้องการที่จะ ให้ประชาชาติของท่านอุมมะของท่านเนี่ยได้ปฏิบัติดังนั้นท่านพี่น้องที่เคารพสิ่งที่เป็นสุนนะห์นะครับเป็นสุนัต ที่เราเรียกกันว่าสุนัตเนี่ยเราอย่าได้มองข้ามเป็นอันขาดและถ้าการกระทำของเรานี่เป็นการชี้ให้เห็นด้วยนะว่าเราเนี่ยอะไรมีความจริงใจในเรื่องการทำอิบาดะห์อย่างนี้บางคนอาจจะละหมาดแล้วก็ไปเลย ละหมาดเสร็จสุนัตไม่สนใจละ อย่างนี้ก็เรียกว่าเหมือนกระดูไอ้ทำให้พ้นหน้าที่ไปละอัลลอฮ์กำหนดไม่คราวนี้ถ้าอัลลอฮ์กำหนดให้น้อยกว่านี้ก็คงจะทำน้อยกว่านี้อีก แต่ถ้าคนที่ยังมีการทำสุนัตนี่แสดงว่ามีความปรารถนา ที่จะได้ผลบุญตอบแทนจากอัลลอฮ์มากเราจะเห็นได้ว่าอาสาเนี่ยคนที่ทำงานโดยอาสาเนี่ยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรจากผู้อื่นไม่ได้หวังการสรรเสริญเยินยอแต่หวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์อันนี้เราก็เช่นเดียวกันเวลาเราทำสิ่งที่เป็นสุนัตไม่ว่าจะเป็นละหมาดเป็นการถือศีลอดหรือว่าการบริจาคทานที่เป็นทานอาสาเนี่ยเราบริจาคไปนี่แสดงว่าเรามีความจริงใจในการทำอิบาดะห์อันนั้นพระองค์ก็จะตอบแทนผลบุญให้แก่เราอย่างมากมายอันนี้ก็เป็นการบ่งบอกถึงว่าการอีหม่านของเรานั้นเพิ่มขึ้น อีหม่านของเราเนี่ยมันมีเพิ่มมีลดได้นะครับท่านพี่น้องอย่าคิดว่ามันคงที่อยู่อย่างเนี้ยเมื่ออีหม่านแล้วมันมีเพิ่มมีลดได้ ถ้าเราละหมาดฟัดดูแล้วก็มีสุนัตด้วยนั่นก็แสดงว่าอีหม่านของเราเพิ่มขึ้นมาตื่นขึ้นมาละหมาดกิยามุลเลนด้วยมันก็เพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าละหมาดแล้วก็เอาแบบรีบๆหรือว่าสุนัตก็ไม่เอานั่นก็แสดงว่าอีหม่านมันลดไปเราก็สังเกตดูตัวเราเองได้ว่าการอีหม่านการศรัทธาของเราเนี่ยมันเพิ่มมันลดขึ้นอย่างไร เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพ ในเมื่อว่าเดือนมุฮัรรอมเป็นเดือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ ส่งเสริมให้เราได้ถือศีลอดให้มากๆแล้วก็เจาะจงไปด้วยนะครับในวันอาชูรอเราก็อย่าได้ให้โอกาสอันเนี้ยมันผ่านเราไปเลยนะครับปีหนึ่งมันก็มีครั้งเดียวอ่ะ ท่านพี่น้องลองคิดดูที่ว่า เรางดอาหารวันเดียวนะแต่ได้ผลบุญน่ะทั้งปีเลยเนี่ย ถ้าไปถาม คนที่แบบว่าธรรมดา ปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยถามว่าอย่างนี้เอาไหมต้องเอาละทำไมไม่เอาวันเดียวอ่ะได้ผลบุญน่ะลบล้างความผิด1 ปีเลยอ่ะ มันเป็นรางวัลเป็นการตอบแทนอย่างมหาศาลแค่เรางดอาหารนะครับเรียกว่าเปลี่ยนอาหารกินเปลี่ยนเวลาทานอาหารไปหน่อย แล้วก็กลางวันก็งดแล้วก็งดจากการพูดจาอะไรต่างๆนานาเนี่ยตั้งใจทำความดีต่ออัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ตอบแทนผลบุญให้อย่างมากมายมหาศาลนี่แหละถึงบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้นน่ะมีสิ่งที่ดีงามท่านก็จะบอกแล้วก็ถ่ายทอดมาให้คนอื่นเอามาบอกเพราะท่านนบีไม่มีมรดกนะครับ บรรดานบีบรรดารอซูลไม่มีมรดกแม้แต่สตางค์แดงเดียว ลัมยูวริซูดีนารันวะลาดิรฮามันวะลากินวะรอซูลอิล แต่ทิ้งความรู้เอาไว้ ความรู้อันนี้แหละนักวิชาการที่ไปศึกษาหาความรู้มาก็จะมาถ่ายทอดให้ก็ไม่เอาค่าตอบแทนอะไรแต่หวังว่าอัลลอฮ์จะให้ผลบุญในการที่ว่าเอาความดีมาเผยแพร่ให้แก่พี่น้องและพี่น้องรับไปเอาไปปฏิบัติก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นแหละจากการเผยแพร่นะครับในสิ่งที่ดีและในเวลาเดียวกันพี่น้องก็ได้รับความดีเอาไปด้วยดังนั้นคนที่มีความรู้ก็จะพยายามที่จะหาสิ่งใดว่าที่พี่น้องยังบกพร่องก็นำมาให้และเรื่องสุนัตก็เป็นเรื่องหนึ่งเนี่ยบางคนก็อาจจะมองข้ามไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อายุมากๆแล้วเนี่ยนะครับเราอาจจะบกพร่องในเรื่องของการทำอิบาดะห์มาในช่วงต้นๆกลางๆของชีวิตเราแต่ตอนนี้มาเรามาสำนึกได้มาคิดได้ก็พยายามทำสิ่งที่เป็นสุนัตให้มากๆเพื่อที่จะให้ความดีของเราเนี่ยมันได้มีอยู่มากและสามารถที่จะไปช่วยสิ่งที่เป็นฟัดดูของเราเนี่ยให้สมบูรณ์ได้นะครับأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.